ONE Law Talk ในตอนนี้นำสัญญาเช่าที่เป็นกรณีของการเลี่ยงภาษีระหว่าง ผู้ให้เช่าซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินกับ ผู้เช่าซึ่งเป็น บริษัทที่ทำ เกี่ยวกับห้างสรรพสินค้านะครับ อยู่แถวแถวละแวกห้วยขวางบางซื่อนะครับเป็นการเช่าที่ดินทั้งหมดเนี่ย หกแปลงนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ว่าศาลฎีกาตัดสินมาในปี สองห้าหกหนึ่ง ONE Law Talk ใน One Law Academy ตอนนี้จึง ขึ้นหัวเลยว่าเป็นการทำสัญญาเช่าเพื่อ เลี่ยงภาษีเป็นนิติกรรมอำพราง ทำสัญญาเช่านิติกรรมอำพรางเลี่ยงภาษีนะครับ ผมสรุปเรื่องให้ฟังสั้นๆนะครับคำพิพากษาฎีกาเนี่ยมีอยู่ใน เอ่อเป็นฉบับย่อยาวของศาลฎีกาเนี่ยประมาณแปดหน้านะฮะย่อสั้นก็หน้าเดียวนะครับ เรื่องนี้เป็นกรณีของผู้ให้เช่าเป็นเป็นบริษัทเจ้าของที่ดินนะครับ ให้เช่าที่ดินหกแปลงนะฮะที่ดินเนี้ยอยู่ละแวกไม่ได้ติดกันนะครับอยู่ละแวก ห้วยขวางบางซื่อสามเสนเนี่ยคาบเกี่ยวกันนะครับก็ถ้าเป็นโฉนดเนี่ย อาจจะแยกตามถนนไม่ถูกนะเพราะว่าโฉนดได้ออกมานานแล้วนะครับหลายสิบปี สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ กรณีศึกษานี้คือทำสัญญาเช่าเป็นนิติกรรมอำพรางเนี่ย เพื่อเลี่ยงภาษีเนี่ยก็มีการทำสัญญาเช่าฉบับจริง แต่ไม่นำฉบับจริงไปจดทะเบียน สัญญาเช่าที่กรมที่ดิน ฉบับจริงเนี่ยระบุกันว่าเช่ากันเดือนละล้านแปด เดือนละล้านแปดนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับประมาณสักยี่สิบกว่าปีมาแล้วฉบับจริงสัญญาเช่าเดือนละล้านแปดปีหนึ่งท่านคูณเข้าไปสิบสองเนี่ยประมาณสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองล้านบาท น่าสนใจมากไปกว่านั้น พอหลังจากนั้นเนี่ย ปีสี่หก สี่เจ็ดนะครับก็ไปจดทะเบียนสัญญาเช่าที่ดินหกแปลงนี่แหละ แต่ไม่ใช่เดือนละหนึ่งล้านแปดแสนบาทตามความเป็นจริง ฉบับจดทะเบียนเดือนละแสนสองบ้างแสนสี่บ้างนะครับ แสดงว่าทั้งปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ล้านสี่ล้านห้าไม่เคยเกินสองล้านเลยนะครับ น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็ระหว่างทาง ผู้เช่าก็ชำระค่าเช่าไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะฮะ จนวันหนึ่งเนี่ย เศรษฐกิจไม่ดี ห้างเริ่มช็อตเงินพอห้างเริ่มช็อตเงินเช็คก็เริ่มเด้ง เช็คก็เริ่มเด้ง ผู้ให้เช่าก็ฟ้อง ฟ้องขับไล่ฟ้องเลิกสัญญาแต่เอาสัญญาฉบับจริงมาฟ้องนะครับ เอาสัญญาฉบับจริงมาฟ้องที่ว่าเดือนละล้านแปด นะ แล้วผู้เช่าทำไงอ่ะโทษผู้เช่าฟ้องนะแล้วผู้เช่าทำไง ผู้เช่าก็ นำเงินตามสัญญาเช่าฉบับจดทะเบียนไม่ใช่ฉบับจริงนะฉบับจดทะเบียนที่เปิดเผยเนี่ยณสำนักงานที่ดินเนี่ยเดือนละแสนสองเนี่ย เอาเงิน ค่าเช่าเนี่ยไปวางไว้ที่ สำนักงานวางทรัพย์กรมบังคับคดี ทำนองว่าได้ชำระหนี้แล้วแต่เจ้าหนี้ไม่ยอมรับ เจ้าหนี้จะรับได้ไงของจริงๆเจ้าหนี้บอกเจ้าหนี้คือผู้ให้เช่านะฮะ เขาก็มองว่า เช่าจริงๆมันเดือนละล้านแปด ไอ้แสนสองเนี่ยไม่ใช่อ่ะอันนี้ก็เกิดการฟ้องร้องคดีขึ้นมาเนี่ยในในที่สุดนะครับก็ ผู้ให้เช่าซึ่งเป็นโจทก์เนี่ย ฟ้องเรียกเรียกค่าเช่าเท่าไหร่เรียกค่าเช่านะครับ พร้อม ดอกเบี้ยนะฮะค่าเช่าค้างนะพร้อมดอกเบี้ยนะเดือนละล้านแปดที่ค้างกันมาสามสิบปีนะนะมาระหว่างทางสักประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยนะก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็เริ่มช็อต เริ่มมีปัญหากันนะครับคดีนี้ศาลฎีกาตัดสินออกมาในปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คดีนี้แปลก แปลกตรงที่ว่าทำสัญญาเช่าเลี่ยงภาษีกันแต่คู่กรณีเนี่ยไม่มีกรมสรรพากรเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นกรณีที่ผู้ให้เช่าเป็นบริษัทเนี่ย ฟ้องผู้เช่าซึ่งเป็นห้างนะฮะห้างสรรพสินค้านะครับ น่าสนใจตรงที่ว่าเวลาเขาฟ้องเนี่ยผู้เช่าเขาฟ้องเนี่ยเขาบอกว่า ฟ้องเรียกค่าภาษีที่ค้างชำระแก่กรมสรรพากร พร้อมเบี้ยปรับภาษีพร้อมเงินเพิ่มภาษีสี่ร้อยกว่าล้าน สี่ร้อยกว่าล้านเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้เรียกแค่ ค่าเช่าอย่างเดียวค่าเช่าเนี่ยฟ้องกันมาพร้อมดอกเบี้ยเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าล้านแต่มีภาษีที่ค้างกรมสรรพากรด้วยนั่นสันนิษฐานได้นะครับว่าผู้ให้เช่าเนี่ยน่าจะถูกกรมสรรพากรเนี่ยตรวจสอบภาษีแล้วก็เก็บภาษี เก็บภาษีตั้งสี่ร้อยกว่าล้านก็เลยมาฟ้องให้จำเลยมาชำระภาษีแทนผมสันนิษฐานไว้อย่างนั้นนะนะครับ นะ ไม่พอนะฮะในคำฟ้องที่ผู้ให้เช่าเขาเป็นโจทก์ฟ้องผู้เช่าเนี่ยหนึ่ง นอกจากเรื่องค่าเช่าที่ค้างแล้วตามเช่าจริงเนี่ยเดือนละล้านแปดเนี่ยนะอันนี้เรียกในในคำฟ้องเนี่ยตอนศาลชั้นต้นเนี่ยนะหนึ่งร้อยสิบห้าล้าน เรียกให้ผู้เช่าชำระภาษีแทน ผู้เช่าอีกสี่ร้อยสิบหกล้าน เรียกค่าทนาย ที่ผู้ให้เช่าจะต้องจ่ายอีกห้าสิบหกล้านเนี่ยค่าทนายแพงนะห้าสิบหกล้านนะฮะเหมือนทนายต่างประเทศเลยฮะ ทำงานเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะครับ ค่าทนายห้าสิบหกล้านนะอ่ะในที่สุด ถึงเวลาก็ศาลชั้นต้นก็พิพากษานะฮะนะศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยคือผู้เช่าเนี่ยแพ้คดี แพ้คดีก็แพ้ชนะก็ไม่รู้แล้วนะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็ทั้งคู่ก็มาศาลอุทธรณ์นะผมข้ามศาลอุทธรณ์ไปเลยแล้วกันมาศาลฎีกานะฮะมาศาลฎีกานะ พูดได้ง่าย ศาลชั้นต้น ผู้เช่าแพ้คดี ศาลอุทธรณ์ผู้เช่าก็แพ้คดี ทั้งคู่ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยทั้งผู้เช่าและผู้เช่าเนี่ยก็มาศาลฎีกามาดูศาลฎีกาครับศาลฎีกาท่านก็พิเคราะห์ก่อน โดยหลักเนี่ยศาลฎีกาท่านก็พิเคราะห์ข้อเท็จจริงที่ศาลชั้นต้นได้ทำหน้าที่ในการรับฟังพยานหลักฐานแล้วนะ น่าสนใจตรงที่ว่าสัญญาฉบับจริงที่เดือนละล้านแปด ฉบับที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยนะ หาไม่เจอครับต้นฉบับ ทั้งผู้ให้เช่าก็หาไม่เจอทั้งผู้เช่าก็หาไม่เจอ เอ๊ะทำไมหาไม่เจอในเมื่อคุณเป็นบริษัทคุณต้องทำบัญชีคุณต้องเอาเอกสารสัญญาเช่า จะจดทะเบียนไม่จดทะเบียนเนี่ยไปไปบันทึกบัญชีแล้วต้องมีผู้สอบบัญชีในการตรวจสอบนะ auditor ตรวจสอบ หาไม่เจอ น่าสงสัยยิ่งยิ่งไปกว่านั้นคือมีแต่สำเนา เพราะสำเนาเนี่ยต้องไปใช้ขออนุญาตทำนั่นทำนี่ต้องไปใช้ ในการกู้ธนาคารน่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นครับ ทำไมถึงทำฉบับจริงแล้วไม่จดทะเบียนล้านแปด ทำไมอันนี้เจตนาเลี่ยงภาษีแน่นอน เจตนาเลี่ยงค่าธรรมเนียมจดทะเบียนเช่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเจตนาเลี่ยงอากรสแตมป์อีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเวลาไปจดทะเบียนเนี่ยนะฮะ แล้วเขาอ้างยังไง พอไปถึงศาลฎีกาศาลฎีกาก็ มองนะฮะดูจากข้อมูลที่เขาสู้ๆกันมาเนี่ยทั้งผู้เช่าผู้เช่าเป็นโจทก์จำเลยเนี่ย ทั้งคู่เนี่ยอ้างว่าฉบับจริงเดือนละล้านแปดเอาไว้ผู้ให้เช่านะ เอาไว้เพื่อจะไปแจ้งคนอื่นว่าเก็บค่าเช่าได้สูง เก็บค่าเช่าได้สูงนะนะครับนี่ทางฝั่งผู้ให้เช่าอ้างนะขณะที่ผู้เช่าก็อ้างว่าฉบับเดือนละล้านแปดเนี่ย เป็นฉบับที่เอาไว้ แจ้งธนาคารเพราะไปกู้เงินธนาคารมาก่อสร้างห้างสรรพสินค้าเห็นไหม ทางผู้เช่าผู้เช่าเนี่ยเหมือนสมรู้ร่วมคิดรู้กันเลยว่าจะเอาสัญญาเช่าฉบับจริงซึ่งไม่จดทะเบียนเดือนละล้านแปดเนี่ยนะ ไปอ้างกับคนนั้นกับคนนี้เออน่าสนใจนะฮะที่เวลาไปอ้างเนี่ยมันเป็นใช้เป็นการ ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จถ้าเป็นเอกชนถ้าเป็นราชการจะมีความเสี่ยงคดีอาญาหรือเปล่าอันนี้ซึ่งไม่ใช่ในคดีนี้นะครับ ถัดมา ดูต่อนะฮะดูต่อแล้วฉบับที่ไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินเนี่ย ไปแจ้งเดือนละแสนสองบ้างแสนสี่บ้างเนี่ยมันต่างกันตั้งสิบห้าเท่า มันต่างกันตั้งสิบห้าเท่า เจตนาเขาชัดอยู่แล้วตอนขึ้นศาลเนี่ยทุกคนก็คายสารภาพบาปออกมาว่าจริงๆทำไปเพื่ออะไรนะฮะก็เลยได้รู้ว่าอ๋อเจตนาทำไว้เพื่อเลี่ยงภาษีเลี่ยงเลี่ยงค่าธรรมเนียมจดทะเบียนการเช่าและเลี่ยงอากรสแตมป์ด้วย ต้องไม่ลืมนะครับ ท่านเลี่ยงอะไรก็เลี่ยงได้แต่เลี่ยงภาษีเนี่ยท่านปิดฟ้าไม่มิดเพราะอะไรเพราะที่ผ่านๆมาเขาเช่ากันมาระยะหนึ่งเป็นสิบปีเนี่ย ผู้เช่าได้จ่ายค่าเช่าเป็นเช็ค เป็นเช็คก็มีหลักฐานทางการเงิน มีหลักฐานผ่านบัญชีธนาคารเพราะว่าผู้ให้เช่าต้องเอาไปขึ้นเงินนะครับ ยังไม่พอในแต่ละปีทั้งสองบริษัทเป็นผู้เช่าและผู้เช่าเนี่ยเขาเป็นบริษัทเขาต้องมีการทำบัญชีบันทึกบัญชีและมีผู้สอบบัญชีผู้สอบบัญชีก็จะบันทึก น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นว่าเอ๊ะแล้ว ทำไมหลบรายได้ค่าเช่าได้สูงกว่าความเป็นจริงตั้งสิบห้าเท่า แสดงว่างบกำไรขาดทุนของตัวผู้ให้เช่าเนี่ยคงไม่ได้แจ้งรายได้เต็ม และสันนิษฐานต่อไปว่าบริษัทผู้ให้เช่าซึ่งเป็นบริษัทเอกชนเนี่ย ไม่ได้ทำงบกระแสเงินสดแน่นอนเพราะว่ามาตรฐานบัญชีไม่ได้ไปบังคับสำหรับบริษัทที่เป็นเอกชนจะต่างจากบริษัทมหาชน ขณะที่ บริษัทผู้เช่าบริษัทผู้เช่าทำห้างมีชื่อเสียงนะครับ นะฮะถูก ถูกดึงเข้ามาในคดีด้วยเพราะว่าคนเช่าเนี่ยเป็นบริษัทในเครือเขาแต่คนที่ถูกดึงเข้ามาในคดีเป็นจำเลยร่วมผู้เช่าเนี่ยเป็นบริษัทแม่นะเป็นบริษัทแม่นะครับ น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นคือเหมือนการสมรู้ร่วมคิดเนี่ย จะไม่มีเรื่องอะไรถ้าหากว่าไม่มีคดีฟ้องร้องกันนะครับ ผ่านไปสิบปีของการเช่านะมี grace period นะ เช่าเนี่ยมี grace period คือไม่จ่ายค่าเช่าอยู่สิบเอ็ดเดือนเพราะช่วงก่อสร้างแล้วจากนั้นเนี่ย ก็ จ่ายค่าเช่ามาตลอดสิบปีวันหนึ่งเริ่ม short พอเริ่ม short ปั๊บก็เริ่มเบี้ยวพอเริ่มเริ่มเบี้ยวปั๊บทำไงผู้เช่าใช้สัญญาเช่าฉบับจดทะเบียนเดือนละแสนสองแสนสี่นะนะฮะมีค่าเช่าหลายๆแปลงเนี่ยนะครับค่าเช่าจะไม่เหมือนกันนะครับเอาไปเอาไปจ่ายให้ที่กรมบังคับคดี แต่ผู้ให้เช่าบอกว่าไม่ใช่ต้องเอาฉบับจริงเดือนละล้านแปดที่มันต่างกันสิบห้าเท่า มาฟ้องคดี มาฟ้องคดีอ่ะคราวนี้จุดที่น่าสนใจครับเรามาดูกันว่า ศาลท่านว่ายังไง ศาลท่านก็บอกว่าอ่ะฟังดูแล้วเนี่ยนะฮะทั้งคู่เนี่ย อาศัยความไม่สุจริตมาฟ้องร้องกันเนี่ยใช้ศาลท่านใช้แบบนี้เลยนะนะฮะ ตัวผู้ให้เช่าซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยไม่สามารถจะยกความไม่สุจริตดังกล่าว ขึ้นมาฟ้องร้องได้เออ เพราะว่าเวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องว่า ค้างค่าเช่าฟ้องเลิกสัญญาฟ้องขับไล่นะครับปรากฏว่ากลายเป็นว่า ทั้งคู่เนี่ยเจตนาเอาสัญญาเช่าที่ทำนิติกรรมอำพรางอำพรางนั้นไม่ใช่อำพรางรูปแบบสัญญานะอำพรางราคาด้วย คือเช่าจริงล้านแปด เลี่ยงไม่จดทะเบียนทำล้านสองไปจดทะเบียนนะแล้วก็อำพรางนี่คืออำพรางเรื่องราคาศาลบอกว่าอันนี้เป็นโมฆะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำสัญญาเพื่อเลี่ยงภาษีเนี่ย ขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชนโอ้โหน่าสนใจ น่าสนใจมากว่าศาลท่านยกได้เองนะครับ และศาลท่านก็ให้ข้อคิดด้วยว่า เวลาทำสัญญาอะไรที่ไม่เที่ยงตรงไม่สุจริตเนี่ยอย่าเอาความไม่สุจริตเนี่ยมาฟ้องร้องกัน โดยสรุปศาลท่านบอกว่าเป็นโมฆะโมฆะก็คือโจทก์เนี่ยเป็นผู้ให้เช่ามาฟ้อง ฟ้องเพื่อเรียกค่าเช่าเรียกค่าภาษีเรียกค่าเช่าหนึ่งร้อยสิบห้าล้านนะเรียกค่าภาษีที่ตัวเองเนี่ยไปร่วมไปเลี่ยงภาษีไว้เนี่ยน่าจะถูกกรมสรรพากรเก็บมาแล้วก็มามาไล่เบี้ยต่อจาก ผู้ผู้เช่านะฮะ เรียกค่าทนายห้าสิบหกล้านคดีนี้โจทก์ไม่ได้อะไรเลย ที่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ผู้ให้เช่าชนะ และผู้เช่าแพ้เนี่ย ศาลฎีกาพิพากษากลับเลยครับกลายเป็นยกฟ้อง ผู้ให้เช่านี่ผู้ให้เช่าถูกลงโทษ ผู้ให้เช่าถูกลงโทษ ผู้เช่าดีไม่ดีไปสมรู้ร่วมคิดอาจจะมีประเด็นเรื่องคดีอาญาคดีภาษีอะไรตามอีกในอนาคตในอนาคตอันนี้เราพูดถึงเขาฟ้องร้องเรื่องทำนิติกรรมอำพราง แล้วเอานิติกรรมอำพรางนั้นน่ะอำพรางเรื่องราคาจริงกับราคาลวง มาฟ้องร้องกันนะครับศาลฎีกาตัดสินในปีสองห้าหกหนึ่งผมเลยนำมาวิเคราะห์ใน One Law Talk ซึ่งอยู่ใน One Law Academy อยู่ในหมวด Playlist Playlist ของ YouTube นะนะฮะ หัวหัวขึ้นนะฮะหัวเรื่องนะทำสัญญาเช่านิติกรรมอำพรางเลี่ยงภาษีนะฮะ ดูอีก โดยสรุปนะครับบริษัทให้เช่าที่ดินนะ ที่ดินบางซื่อห้วยขวางสามเสนเนี่ยหกแปลงกระจายกันเนี่ยรวมๆยี่สิบห้าไร่เช่ากันนานสามสิบปีบางแปลงก็ยี่สิบหกบางแปลงก็ยี่สิบเจ็ดเพราะเช่าไม่ได้พร้อมกันนะทำศูนย์การค้ากระจายไปนะครับ สมรู้ร่วมคิดทั้งผู้ให้เช่าและผู้เช่าสร้างเจตนาลวง คู่สัญญาเช่าไม่สุจริต เช่าจริงเดือนละล้านแปด เช่าจริงเดือนละล้านแปดไม่ทำสัญญาแบบจดทะเบียนทำแล้วเก็บกันไว้และในคดีนี้ก็ หาต้นฉบับไม่เจอด้วยไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะต้นฉบับก็ต้องมีคู่ฉบับนะครับนะฮะ เอาสำเนา ไปสืบพยานศาลก็ยอมรับนะนะเพราะทั้งคู่ก็ไม่ได้ค้านอะไรกันนะครับ เลี่ยงภาษีตั้งสิบห้าเท่าสัญญาที่ไปจดทะเบียนกรมที่ดินเนี่ยแสนสองต่อเดือน ของจริงล้านแปดต่อเดือนต่างกันสิบห้าเท่านะครับ เลี่ยงค่าธรรมเนียม การเช่าจดทะเบียน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรมที่ดินเก็บตามกฎกระทรวงมหาดไทยนะครับเลี่ยงอากรสแตมป์อีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พันละหนึ่งที่กรมที่ดินเก็บและนำส่งกรมสรรพากรเลี่ยงภาษีเงินได้ เลี่ยงภาษีเงินได้อีกเพราะว่าบริษัทเนี่ยผู้ให้เช่าเวลาเขารับค่าเช่าเนี่ยผู้เช่ามีหน้าที่หักภาษี เงินได้หักหน้าที่จ่ายเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมเชื่อว่า เช่าแบบนี้อาจจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกี่ยวข้องเป็น แวต กับจากค่าบริการ น่าสนใจตรงที่ว่าเขาไม่ได้ยกขึ้นมานะฮะเขาเรียกแค่ค่าเช่านะฮะ สิ่งที่น่าสนใจคือผู้ให้เช่าและผู้เช่าไม่สุจริตสัญญาเลี่ยงภาษีผู้ให้เช่าไปฟ้องขับไล่ผู้เช่าแล้วก็แพ้คดีศาลยกฟ้องนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรบ้าง สอนให้รู้ว่า <coughs> ภาษีเป็นเรื่องใหญ่ ค่าธรรมเนียมเช่าเลี่ยงไม่ได้ ศาลท่านมองหลักสุจริตถ้าคู่สัญญาไม่สุจริตต่อกัน ทั้งตั้งแต่ต้นนะแล้วก็เอาความไม่สุจริตเนี่ยไปไปเอาเปรียบราชการเอาไปเปรียบเอาเปรียบประเทศคือเรื่องภาษีภาษีตอนนี้กำลังเป็นเรื่องดัง รัฐบาลในปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยกำลังพูดเรื่องปฏิรูปภาษีซึ่งจริงๆพูดมานานแล้วนะฮะตั้งแต่รัฐบาลก่อนๆหน้านั้นแล้วนะครับ ภาษีเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าสุจริตซะอย่างเดียวตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะผมใส่ไว้ใน คลิปของ One Law Academy แล้วนะครับแล้วก็ปิดท้ายอย่างนี้ครับเมื่อมาศาลด้วยมือที่ไม่สะอาด ศาลฎีกาบอกว่าไงอย่าอ้างความไม่สุจริตต่อศาลอ่าเนี่ยเอาความไม่สุจริตมาที่ศาลแล้วมือไม่สะอาดมือสกปรกเนี่ยแล้วมาให้ศาลพิพากษาตามนั้นศาลท่านไม่พิพากษาให้ นะครับ ฝากติดตาม One Law Talk ใน One Law Academy นะครับใน playlist ตอนนี้เรื่องเช่ากำลังเข้ามาสู่ตอนที่สิบละผมเตรียมเนื้อหาเรื่องเช่าเนี่ยไว้เบื้องต้นตอนนี้สามสิบตอนแล้วคงขยับไปไปถึงห้าสิบตอนเพราะมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ค่อนข้างแปลก แปลกน่าสนใจแล้วคิดว่าเวลาทำงานก็เอาเรื่องนี้เข้าไปใช้ในการเจรจาสัญญาเช่าโดยเฉพาะแปลงใหญ่ๆนะเราไม่ได้พูดถึงสัญญาเช่าปีหนึ่งสามปี เน้นที่เป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วเป็นสัญญาที่มีลักษณะพิเศษนะฮะที่มันไม่ใช่เจรจาสัญญาเช่าธรรมดานะครับขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ใน One Law Academy ครับ